ครับก็สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ แปด นะครับ เดือน สิบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็สวัสดีครอบครัวคูโบต้าเจริญชัยทุกท่านนะครับ ผมเซลเอกนะครับ จากคูโบต้าเจริญชัยสาขาวารินชำราบนะครับ วันนี้ฝนตกปล่อยๆครับ อ่า อากาศเย็นสบายนะครับ ก็มาต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องอัดฟางที่ทิ้งไว้เมื่อวานนะครับ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับรายได้ของเครื่องอัดฟางนะครับ ว่าการออกไปเครื่องอัดฟางเครื่องนึงเนี่ยนะครับ เราสามารถสร้างมูลค่าได้กี่บาทนะครับ เครื่องอัดฟางตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้เมื่อวานนะครับว่าหนึ่งชั่วโมงสามารถทำงานได้ถึงเจ็ดไร่นะครับ ก็แสดงว่านะครับตามที่คูโบต้าเขาเก็บข้อมูลมานะครับหนึ่งวันนะครับทำงานอยู่ที่แปดชั่วโมง สามารถทำงานได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ ไร่นะครับ ก็จำนวนฟางก้อนที่อัดก็คืออยู่ที่ประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก้อนต่อวันนะครับ ซึ่งถ้าตีเป็นมูลค่าการอัดแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ ก้อนใช่ไหมครับ ถ้ารับจ้างก้อนละ สิบสาม บาทนะครับ ลูกค้าก็จะตกวันละนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเราอัดสัก สามสิบ วันนะครับ จะได้เงินอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ โห ผมพูดว่า ได้เดือนละ สี่แสนแปดหมื่น นะครับ ลูกค้าตาโตเลยนะครับ แต่ว่า <laughs> ก็ นะครับ ก็คือถ้าเราอัดหน้างานจริงนะครับ ก็คืออาจจะไม่ มันจะดูเป็นตัวเลขที่ โอ้ ตาโต ตาโตไปนะครับ แล้วก็ก็คือหน้างานจริงนะครับ มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ที่จะทำให้ อ่า แต่ละ สภาพพื้นที่แต่ละหน้างานก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาคิดต้นทุนต่อก้อนดีกว่านะครับ จะทำให้ลูกค้าแบบว่า เอาไปคำนวณต้นทุนได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าหน้างานแต่ละหน้างานก็ไม่เหมือนกัน การรับจ้างก็บางครั้งก็ไม่ได้ทำงานทุกวันนะครับ ก็ต้นทุนหลักๆของเครื่องอัดฟางนะครับ ผมจะพามาให้ดูก่อนนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือแน่นอนครับด้วยเครื่องอัดฟางนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้เปิดให้ดูนะครับ คือหลักๆก็คือจะเป็นฟันเฟืองนะครับ นี่ครับ ก็คือมันจะไม่ได้มี ตัวเครื่องอัดฟางเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับ ก็คือจะเป็นฟันเฟืองนะครับ น้ำมันหลักๆก็คือจะเป็นน้ำมันที่เราเติมจากแทรกเตอร์นะครับ ต้นทุนหลักๆอันดับแรกก็คือน้ำมันนะครับ ก็คืออย่างที่เราทดสอบมาก็คือนะครับหนึ่งไร่นะครับสาใช้น้ำมันอยู่ที่แค่ ศูนย์จุดห้า ลิตรนะครับ ต้นทุนน้ำมันก็คือแสดงว่า ผมเช็คราคาน้ำมันของวันนี้นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสองบาทสามสิบ สตางค์ ยี่สิบสองบาทสามสิบสาม สตางค์นะครับ แสดงว่าหนึ่งไร่เราจะใช้แค่ ศูนย์จุดห้า ลิตร ก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ ก็จะใช้อยู่แค่ สิบเอ็ด บาท สิบเอ็ด สตางค์นะครับ ต่อหนึ่งลิตรนะครับ เฮ้ย สิบเอ็ด บาท สิบเอ็ด สตางค์ต่อหนึ่งไร่นะครับ ก็หนึ่งไร่จะมีฟางก้อนนะครับ ฟางก้อนนี้จะอัดได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ก้อนนะครับ ก็แสดงว่า ยี่สิบห้า ก้อนจะใช้น้ำมันไปอยู่ที่ สิบเอ็ด บาท สิบเอ็ด บาท สิบเอ็ด สตางค์นะครับ ก็จะตกอยู่ที่นะครับ ก็จะตกอยู่ที่ก้อนละ สี่สิบสี่ สตางค์นะครับตัวนี้คือต้นทุนอันดับแรกนะครับ ที่เราจะต้องไปใช้นะครับ อย่างที่สองนะครับ ต้นทุนหลักๆก็คือเชือกนะครับ เชือกอัดฟางเนี่ยเป็นต้นทุนหลักอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ ลูกค้าที่ใช้เครื่องอัดฟางก็ จะต้องซื้อเป็นประจำนะครับ เชือกอัดฟางนะครับม้วนหนึ่งเนี่ยนะครับ อัดได้อยู่ที่สองร้อยก้อนนะครับ หนึ่งก้อนนะครับหนึ่งม้วนเนี่ยนะครับหนึ่งม้วนเนี่ยราคาอยู่ที่ราคาณวันนี้นะครับอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบห้าบาทนะครับ แสดงว่าสี่ร้อยหกสิบห้าบาทอัดได้สองร้อยก้อนก็จะตกก้อนละ นะครับสองบาท สามสิบสองสตางค์นะครับเมื่อรวมต้นทุนน้ำมันนะครับสองบาท สามสิบสองสตางค์นะครับกับค่าน้ำมันนะครับอยู่ที่ก้อนละสี่สิบสี่สตางค์นะครับต้นทุนการอัดฟางก้อนหนึ่งก็จะมีต้นทุนค่าน้ำมันและต้นทุน เชือกฟางอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับก็ถ้าลูกค้าไปรับจ้าง ก็ก็รับจ้างอัดก้อนละสิบสามบาทนะครับก็จะได้กำไรก้อนละ สิบบาทสามสิบสตางค์นะครับ สิบบาทสามสิบสตางค์ซึ่งถ้าเรารับจ้างต่ำกว่านี้เรากำไรก็ลดลงนะครับหรือถ้ารับจ้างสูงกว่านี้กำไรก็เพิ่มขึ้นนะครับคือกำไรก้อนละสิบบาทนะครับเครื่องนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับแสดงว่าราคาอยู่ที่จุดคุ้มทุนอยู่ที่ลูกค้าต้องอัดอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบเก้า จะได้ จุดคุ้มทุนนะครับนอกนั้นก็คือจะเป็นกำไรนะครับซึ่งแน่นอนนะครับการใช้งานไปก็จะมีต้องมีการบำรุงรักษาอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวนั้นเป็นตัวแปรที่ ควบคุม ยากเหมือนกันนะครับอยู่ที่การใช้งานของแต่ลูกค้านะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับเครื่องอัดฟางที่เป็นจุดน่าสนใจก็คือเท่าที่ผมพาดูใช่ไหมครับหลักๆมันจะเป็นระบบฟันเฟืองนะครับซึ่งตัวอะไหล่นะครับถ้าเทียบกับรถเกี่ยวนวดข้าวเนี่ยตัวอะไหล่ของเครื่องอัดฟางจะน้อยกว่านะครับจะใช้น้อยกว่าและราคาถูกกว่านะครับซึ่งแต่ว่ามูลค่าในการสร้างงานและก็สร้างรายได้เครื่องอัดฟางผมบอกได้เลยว่าไม่แพ้รถเกี่ยวนวดข้าวแน่นอนนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมว่าน่าเล่นอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งถ้าลูกค้าถึงจุดคุ้มทุนแล้วนะครับผมมั่นใจว่าเครื่องอัดฟาง เอช บี หนึ่งสามห้า เนี่ยจะเป็นเครื่องมือนะครับในการ สร้างรายได้นะครับสร้างงานให้ลูกค้าอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจแต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่มีแท็กเตอร์นะครับอยากได้ไปพร้อมเครื่องอัดฟางและก็รถแท็กเตอร์พร้อมกันเนี่ยนะครับสามารถ จ่ายเงินดาวน์เพียง สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับก็อย่าลืมคิดถึงคูโบต้าเจริญชัยสาขาวรินชำราบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดี